วันนี้เรามากินตามอิโมจิกัน จัดไป ทาโร่รสสาลาย ดึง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  วิตอดีเยลลี่ สตรอเบอรี่ คุกกี้ คุกกี้ ขนมสามเหลี่ยมสไปเดอร์แมน ขนมอะไรไม่รู้ ใครรู้บอกทีนะครับ หรือว่าจะเป็นขนมสายรุ้ง ขนมสามตา องค์เทพสามตาและประโดนใจ มีนกหวีดด้วย ขอบคุณเหรียญทองครับทุกคน ผมได้ที่หนึ่งแล้ว ผมได้ที่หนึ่งแล้วเรามากินเหรียญทองกัน วัสซ่า ทวิงกี้ขนมเกลียว เจ้าเต่าทองมีลูก3ตัว โอ้เรามาชิมกัน มันกินได้ไหม โอ้มันกินไม่ได้ทุกคน มันไม่ใช่ขนม โอ้นั่น แม่มันไม่มี ไส้ เราต้องมากินลูกมัน โอ้ ลูกมันมีเนื้อ ช็อกโกแลต ทำเป็นหนวดก็ได้นะ โอ้ว้าว ตัวที่สอง ทำเป็นไฟก็ได้ แต่ว่ากินดีกว่า ตัวที่สาม ทำเป็นปาก อะไรวะ